สวัสดีค่ะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงของคำพยานพิเศษนะคะ วันนี้เราก็มีพี่ที่อยู่ในโบสถ์ของเรานะคะเอ่อมาเป็นพยานให้กับเรานะคะเราเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากเลยนะคะ ค่ะ ขออนุญาตพี่หนิงแนะนำตัวอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ
ค่ะ ค่ะ ชื่อนางสาววิภาดาสมหวัง ชื่อเล่นชื่อหนิงนะคะ
ค่ะ เออพี่หนิงทำงานเกี่ยวกับอะไรนะคะ
เอ่อ ทำงานเกี่ยวกับควบคุมจราจรอากาศค่ะบริษัทวิทยุการบินแห่งประเทศไทย
อืม ว้าว ว้าว เห็นไหมคะ
ปกติจะไม่เปิดเผย
เห็นไหมคะโอ้ขออนุญาต
ไม่เปิดเผยว่าทำอะไรนะคะ
อ๋อค่ะขออนุญาตนะคะพี่หนิง
<chuckles>
เห็นไหมคะแค่อาชีพพี่หนิงก็ว้าวแล้วเห็นไหมคะแล้วชีวิตของเธอก็มีอะไรที่น่าสนใจและน่าติดตามอีกนะคะก็พี่หนิงเนี่ยไปโบสถ์ตั้งแต่เด็กๆเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
ตอนนั้นน่ะอายุประมาณสักเท่าไหร่คะที่ได้มาโบสถ์
อืม ไม่ต้องประมาณเลยค่ะ จำได้แม่นคือสี่
โอ้
ขวบ
โอ้สุดยอดเลยเห็นไหมีคะ
ป ปี หนึ่งเก้าเจ็ดห้า ค่ะ
ค่ะ อันนี้ก็ไม่ต้องถามอายุจริงนะคะ เพราะว่าพี่พี่หนิงยังหน้าเด็กอยู่นะคะ
<chuckles>
และชีวิตพี่หนิงเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ แตกต่างจากผู้อื่นบ้างไหมคะที่ที่ที่ได้เป็นผู้เชื่อ เพราะว่าในสมัยที่พี่หนิงเชื่อในเวลานั้นเนี่ยก็ยังมีชีวิตเอ่อมีคริสเตียนที่ยังน้อยอยู่ใช่ไหมคะในเมืองไทย
ค่ะ ใช่ค่ะ คริสเตียนจะน้อยมาก ๆค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพี่น้องคาทอลิกนะ
เอ่อใช่ไหมคะ อา
ถ้าเป็นคริสต์นะ เป็นคาทอลิก
ค่ะ
แล้วก็โปรเตสแตนต์นี่มีน้อย
ค่ะ
คนแทบจะไม่รู้จัก
อืม ใช่ไหมคะ
ค่ะ แล้วชีวิตที่แตกต่างก็คือ มีการประกาศตัวเองว่าเป็นคริสเตียนตั้งแต่เด็ก
อืม โอ้
เพราะว่าเมื่อก่อนตอนเด็กอะค่ะ
สุดยอด
มีหน้าที่แบบ
ค่ะ
เอ่อ ต้องไปชักธงชาติเนาะ
อ๋อ
ผู้ชายก็จะชักแล้วเขาไปยืนเคียงข้างแล้วมันต้องมีการ
ค่ะอาๆไหว้
เอ่อ สวดมนต์
อาสวดมนต์
สวดมนต์ไหว้พระ
ค่ะ
ก็มันเป็นสิ่งที่เราภูมิใจอะ เด็ก ๆ อะ ตั้งแต่อนุบาล
ค่ะอา
หนึ่งอนุบาล สอง เงี้ย ก็แบบ อุ๊ย การไปอยู่หน้า
ๆหน้าเสาธงชาติอืม
อยู่ข้างหน้าเสาธงชาติมันเป็นการเหมือนได้รับเกียรติ
ค่ะ
ก็พอ ก็คือไปโบสถ์ได้ระยะหนึ่งแล้ว ก็วันนั้นก็ตัดสินใจบอกครู บอก
อือฮึ
คุณครูทีเนี้ยไปชักธงชาติไม่ได้แล้วนะ ครูถามทำไม
อืม
หนูเป็นคริสเตียนค่ะหนูไม่
อ
หืนูไม่ทำสิ่งนั้นอ่า
ม อะฮะ
ก็ครูก็บอก อ้าว แล้วทำยังไง ไปยืนเฉย
อืม
ๆ ก็ได้ แบบไม่ค่ะ คือถ้าไม่ทำก็คือหนูไม่ทำ
อืมสุดยอดเห็นไหมคะพี่หนิงจะประกาศตัวเองว่าเป็นคริสเตียนด้วยความที่เป็นหญิงมั่นมากเลยนะคะตั้งแต่สมัยเด็กๆเลยนะคะเห็นไหมคะ
ค่ะ <chuckles> สี่ ขวบค่ะ <laughs>
อันนี้คือสายเลือดของคริสเตียนจริงๆเนาะอยู่กับพระเยซูจริงๆนะคะแล้วเอ่อพี่หนิงทราบไหมคะว่าอะไรคือสิ่งสำคัญที่ทำให้ครอบครัวเนี่ยมาเชื่อพระเจ้า
ค่ะ อ๋อ ก็พอดี เอ่อ ต้อง ต้องเท้าความถึงสมัยก่อนพ่อกับแม่เนาะ
ค่ะ
คือพ่อเป็นผู้นำความเชื่อเข้ามาสู่ครอบครัว
อ๋อค่ะ
คือดั้งเดิมอะพ่อจะเป็นคนที่มีนิสัยอารมณ์ร้อนมาก
อืมอาๆๆ
คือถ้าเห็นทุกวันเนี้ยแล้วเล่าว่า อะ นิสัยดั้งเดิมพ่อคืออารมณ์ร้อน
ค่ะ
ถ้าแม่ทำกับข้าว เอ่อ บนโต๊ะเนาะ จัดเป็นชุดเรียบร้อย
อืม อือๆ
และกับข้าวเย็น พอพ่อมาถึงกับข้าวเย็นแม่ไม่ได้อุ่นรอหรืออะไรคว่ำโต๊ะ
อืม อืมอืมๆ
ประมาณอย่างนั้น ค่ะแล้วทีเนี้ยพ่อเขาก็สอบชิงทุนของ รัฐบาลได้สอบผ่านกพ
ค่ะ
ก็ได้ไปเรียนที่ประเทศเนเธอร์แลนด์ค่ะ
อ๋อ ค่ะ
พอช่วงที่ไปอยู่ที่นั่นน่ะ ป่วย
อือฮึ
คือเรียนไปแล้วเนาะก็แต่แล้วก็เริ่มรู้จักพี่น้องคนไทยที่อยู่ที่นั่นเขาก็เขาก็ดีใจเพราะว่านานๆจะมีเด็กไทยที่จะได้ไปเรียนต่างประเทศ
ค่ะ อาๆๆค่ะ
เขาก็ผลัดกันมาดูแลแล้วทีนี้พ่อก็มีอาการปวดหัวปวดหัวแบบ
อืม
ไปหาหมอที่โรงพยาบาลหมอไม่สามารถรักษาให้หายได้
อือฮึ
จนคุณป้าชื่อคุณป้าลำพานะขออนุญาตอ้างอิงแต่ตอนนี้ท่านไม่อยู่แล้วค่ะเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะ
คุณป้าก็แต่งงานกับชาวฮอลแลนด์ที่เขามาสงครามโลกครั้งที่สอง
อือฮึ ค่ะ
ที่คนที่เป็นกลุ่มที่เป็นเชลยแล้วมาก่อสร้างสะพาน
อ๋อ สะพานแม่น้ำแควอืมค่ะ
ข้ามแม่น้ำแควอ่ะนั่นแหละเขาก็พบรักกันก็ไปอยู่ด้วยกันที่นั่นพอคุณป้าเข้ามารู้จักพ่อแล้วก็ได้มาดูแลพ่อ
อือๆ ค่ะ
ช่วงที่ไปเรียนก็พาไปโบสถ์
อือฮึ
แล้วพอรู้ว่าพ่อมีอาการคือ เอ่อปวดหัวแล้วก็ไปหาหมอตั้งหลายโรงพยาบาลแล้วซึ่งวิทยาการแพทย์ของต่างประเทศเขาต้อง
ใช่
ต้องดีกว่าประเทศไทยนะเราเราต้องยอมรับในจุดนี้แต่ว่า
ใช่ไหมคะ อืม
ไม่มีที่ไหนรักษาได้
อื
ไม่มียาตัวไหนรักษาได้
ม อือฮึ
คุณป้าก็เลยท้าทายแบบว่าอธิษฐานดูสิให้พระเจ้ารักษา
อืม โอ้ สุดยอด
แล้วก็ไปโบสถ์ทุกอาทิตย์คุณป้าก็จะขับรถมารับ
ค่ะ
คือเมืองก็อยู่ห่างกันเล็กน้อยเนาะแต่ว่า
ค่ะ
สมัยนั้นเขาก็ขับรถมารับแล้วก็พาไปโบสถ์แล้วจนพ่อเขาอธิษฐานท้าทายพระเจ้าว่า
ค่ะ
เอ่อถ้าพระเจ้ารักษาหายพ่อจะเชื่อ
อือฮึ อื
คือตอนแรกเหมือนพ่อก็ไปศึกษาเหมือนเหมือนพี่น้องทั่วไปนะที่ไปแบบเอ๊ะลองดูที่ไปโบสถ์แล้วเป็นยังไง
ม คืออ๋อ ค่ะ ๆ ๆ อืมอือๆ ๆ
นั่นแหละแล้วเสร็จแล้วพ่อก็รับเชื่อพอหายพ่อก็รับเชื่อแล้วพอเรียนจบก็กลับมาเมืองไทย
อืม อือฮึ
ทีเนี้ยที่บ้านก็คือ มันมีวิกฤตคือพ่อจะส่งเอ่อเขาเรียกอะไรนะเงิน เงินเบี้ยเลี้ยง
ค่ะ
พ่อจะส่งมาให้แม่ทุกเดือนทุกเดือนให้แม่เก็บ
อืม ค่ะ
แต่ทีเนี้ยพอดีน้องชายแม่เขาไปทำ เอ่อการทุจริตในหน้าที่การงานแม่ก็ต้องนำเงินไปชดใช้แทน
อือ ๆอือ ๆๆ อืม
ก็กลายเป็นว่าเงินที่พ่อเก็บมาตลอดโดยให้แม่เป็นคนเก็บน่ะ
อือๆอือ ๆ
มันหายไปหมดเลยคือแม่เอาเงินนั้นไปชดใช้ให้
อืม อืม ๆ ให้น้องค่ะ
ให้น้อง
อืม
แม่ก็บอกถ้ากลับมานี่คือสำหรับที่บ้านเราตอนนั้นก็คงเป็นเรื่องที่ อาจจะต้องครอบครัวแตกแยกเลยแต่กลายเป็นว่าพอพ่อมาพ่อรู้เรื่องราวพ่อบอกว่าไม่เป็นไร
อืม ค่ะ
เราหาใหม่ได้เราเก็บใหม่ได้ซึ่งแม่ก็งงเอ๊ะ
อืม โอ้ อืม
พ่อมาท่าไหนใช่
ใช่คนนั้นหรือเปล่า ใช่คนนี้หรือเปล่า
พ่อมาท่าไหนแบบ
อืม
ทีเนี้ยด้วยความที่แม่เขาก็เริ่มซึมซับว่าพ่อมีการเปลี่ยนแปลงเขาเห็นเห็นชัดเจนในตัวพ่อคือ
ค่ะ ค่ะ อะฮะ อืม
พ่อใช้ชีวิตของตัวเองเป็นผู้ประกาศ
อ๋อ
ให้คนในครอบครัว
อ๋อ สุดยอด
จนพ่อเขาชวนแม่ไปโบสถ์อะทุกวันอาทิตย์ไปโบสถ์กันไปโบสถ์กันแม่ก็ยังไม่ยอมไป
ค่ะ อืม อือฮึ
แต่เขาแอบตามไป
อื
คือเขาจะตามพ่อไปพ่อออกจากบ้านได้แป๊บหนึ่งเขาจะรีบตามไปดูว่าพ่อขึ้นรถสายอะไรลงตรงไหนแล้วก็ไป
ม อือๆ เออๆ ๆ ๆ อืม
แล้วเขาจะไปนั่งอยู่ข้างหลังโบสถ์
อ
พ่อืจะนั่งอยู่ข้างหน้า
ม ค่ะ โดยไม่ให้รู้ตัว
แล้วพอมีวันหนึ่งก็มีให้ประกาศรับเชื่อ แม่ก็ออกไปรับเชื่อ
อืม อืม
พ่อก็แบบ
Amazing
พ่อก็แบบใช่ใช่เพราะว่าสิ่งที่พ่อแบบพยายาม
เธอมาได้ยังไง <chuckles> อืมพยายามประกาศตลอด
พยายามชวนพยายามทุกอย่าง
อืม
เป็นแบบอย่างที่ดีในการเปลี่ยนแปลงชีวิตแต่ว่า
ค่ะเออ ๆ แม่นิ่ง
แม่ไม่นิ่ง
แม่เฉย
แต่แม่แอบมาดูด้วยตัวเองแล้วแม่ก็ออกไปรับเชื่อ
เออน่ารัก เออ น่ารัก
แบบเซอร์ไพรส์พ่อมาก ก็แม่รับเชื่อกับอาจารย์นิรุตเนี่ยค่ะ
อืมๆอ๋อ ขอบคุณพระเจ้าอืม
ใช่กับอาจารย์นิรุตตันก้อนแล้วก็แม่กับพ่อก็รับบัพติศมาไม่แน่ใจว่าพร้อมกันหรือไม่ค่ะ แต่ว่านั่นแหละเป็นจุดที่ทำให้ครอบครัวเรา
ค่ะ อืมอืม มีจุดเปลี่ยนเนาะค่ะ
มารู้จักพระเจ้า ใช
ก็ข่ออนุญาตนิดหนึ่งนะคะ คือ บะ ที่เรียกว่าคุณพ่อกับคุณแม่อันนี้ก็คือ
พ่อบรรเจิดค่ะ
เอ่อพ่อบรรเจิดนะคะแล้วก็คุณแม่หวานใจของเราเนี่ยแหละค่ะนะคะ
แม่หวานใจ
ก็แล้วหลังจากนั้นเนี่ยระหว่างที่เชื่อพระเจ้าเนี่ยนะคะ มันมีอะไรเกิดขึ้นบ้างไหมคะในชีวิตของพี่หนิง แล้วก็ครอบครัวเนาะ
อืม
และชีวิตเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้างคะ
ค่ะ
คือจริง ๆ แล้วพี่หนิงที่ทราบมาก็คือเหมือนกับเคยหลงหายไปบ้างเนาะ
ค่ะ
แต่ก็ ก็ได้มีการเรียกกลับมาของพระเจ้าอีกทีนะคะ
ใช่ๆก็ต้องบอกว่าเอ่อพระคุณความรักของพระเจ้าเนี่ยยิ่งใหญ่แล้วก็พระองค์สำแดงในชีวิตหนึ่งด้วยการเป็นแพทย์ผู้ประเสริฐจริงๆ
มัน มันเป็นยังไงบ้างคะ? อืม เอเมน
ตั้งแต่เด็กตั้งแต่เด็กเล็กๆค่ะ เป็นเด็กที่ร่างกายอ่อนแอ
ค่ะ
แล้วก็
อืม
เอ่อเป็นภูมิแพ้
อือฮึ
และไซนัสอักเสบจะบ่อยมาก จะไอทอนซิลอักเสบอะไรเงี้ย
อืมๆ อืม
จนหมอต้องนัดว่าเอาไม่ไหวแล้ว
อืม
ให้ให้เป็นอยู่อย่างเงี้ยตลอดไม่ได้ก็นัดที่จะผ่าตัดทอนซิล
อืม
แต่พ่อกับแม่ที่ถ่ายวางมือให้
อืม
พอวันที่จะไปเข้าห้องผ่าตัดสรุปไม่มีอาการอะไร
ไม่มีอาการหายไปเลย
แล้วตั้งแต่นั้นมาคือทอนซิลอักเสบก็อยู่ในการควบคุมของแพทย์ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ๆอืม
อันนี้อันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ที่
ค่ะ Amazing เนาะสำหรับเราอืม
พระเจ้ารักษาเราผ่านผ่านการอธิษฐานวางมือ และสำหรับพี่ชายอันนี้
ค่ะ อืม
อันนี้ที่สุดของที่สุดแล้ว
ค่ะ
พี่เป็นเป็นโรคไต ซึ่งสมัยนั้นน่ะเป็นโรคไตในเด็กอ่ะค่อนข้างหายาก
อา
มันจะมีไตชนิดตัวบวมตัวไม่บวม
อือฮึ
เม็ดเลือดขาวเยอะ
อืม ๆ ๆอืม
เม็ดเลือดขาวคิดเลือดแดงอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่พี่เป็นโรคไตที่ชนิดหนึ่งที่หายากในเด็ก
อืม
ไปรักษาที่โรงพยาบาลรัฐบาลแห่งหนึ่งค่ะแต่ว่ารักษาได้ก็ได้ได้แต่การบรรเทาอาการ
อืม
แต่ไม่สามารถรักษาให้หาย แล้วก็มีวันหนึ่งมีอาจารย์ชาวต่างชาติมาที่โบสถ์เราก็
อืม อืม
แม่เห็นการอัศจรรย์คือเมื่อก่อนจะมีขอทานคนหนึ่งเขาจะนั่งขอทานอยู่ริมถนนถนนใหญ่ถนนสุขุมวิทแต่ว่าโบสถ์เราจะเข้าซอยไปนิดนึง
ค่ะ ค่ะ
แม่เห็นคนเนี้ยเขาเขาขาง่อยขาง่อยเขาเดินไม่ได้
อืม
แล้วคนก็ไปแบกเขามาที่โบสถ์และอาจารย์ก็อธิษฐานวางมือหายเขาเดินได้เดินแบบจากกระเพกจากกระเพกอะไรเงี้ยแต่ว่าหลังจากนั้นก็เดินได้ได้ดี
อืม อืมอืม อืม
แม่ก็เลยเห็นความอัศจรรย์ก็เอาลูกชายไปให้อธิษฐานวางมือ
อืม
แล้วพอพอถึงที่ต้องไปติดตามอาการที่โรงพยาบาลนะคะ
ค่ะ
กลายเป็นว่าหมอตกใจ บอกว่า
มันหายไปไหน
มันเกิดอะไรขึ้นทำไมโรคถึงกลับเป็นเด็กปกติเลย
อืม อือ ๆ
แม่บอกโอ๊ยขอบคุณพระเจ้าแม่บอกขอบคุณพระเจ้าขอบคุณพระเจ้าแบบอะไรเงี้ยเพราะว่าเป็นเด็กตอนเจาะเลือดเจาะอะไรมันคือความทรมานมาก
อืม อืม อือๆ ค่ะ
หมอบอกว่าเป็นคริสต์เหรอครับหมอก็เป็นคริสต์
ใช่ๆ โอ้ เอเมน
แม่บอกตอนนั้นอันนี้คือเป็นคำบอกเล่าจากแม่เนาะเขาอธิษฐานวางมือขอบคุณพระเจ้าการอธิษฐานร่วมกันกับคุณหมออันืนี้ก็เป็นสิ่งที่มหัศจรรย์กับพระเจ้าเกิดขึ้น
ค่ะ อืม อืมๆอ ม อืม อืม
และทีนี้พอ เราก็อยู่ในแวดวงคริสเตียนตลอดเราก็จะมีภูมิคุ้มกันอยู่ระดับหนึ่งแต่พอโตขึ้น
ค่ะ
ตอนที่เริ่มไปทำงานเนี่ยค่ะ
อืม
เริ่มไปทำงานก็ช่วงที่เป็นเจ้าหน้าที่ควบคุมจราจรอากาศนะคะก็
อือฮึ
เอ่อ มันเป็นเข้าเวร
ค่ะ
เข้าแปดโมงเช้าถึงสองทุ่ม
อ
และอีกวันหืนึ่งเข้าสองทุ่มถึงแปดโมงเช้า
ม อืม
แล้วก็หยุดสองวัน
อะฮะ
หยุดสองวันแล้วก็จะเวียนเวียนไปอย่างเงี้ย
อือ อืม
เป็นเข้าเวรและทีนี้พอวันไหนตรงกับวันอาทิตย์ ฉันไปทำงาน
อืม
ฉันไม่ลาหรอกเรื่องเรื่องอะไรฉันจะเสียเวลาอ่ะ
อ๋ออื อ ๆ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 
พอวันไหนออกเวรกลางคืนเป็นเวรไนท์เข้ากลางคืนออกเช้า
อืม อืม อืม
ฉันเหนื่อยเมื่อคืนฉันก็
ฉันเพลียแล้วประมาณนั้นอืม
ฉันทำงานทั้งคืนฉันทำงานทั้งคืนก็เป็นข้ออ้าง
อืม อืม
ก็ทำให้ห่างจากพระเจ้ามาเรื่อยๆจน
อืม
หลุดออกมาเลย หลุดออกมาจากเพราะว่าตอนนั้นก็ทำงานอยู่ต่างจังหวัดตลอดด้วย
อืม ค่ะ
มันตอนที่ทำงานวิทยุการบินครั้งแรกๆทำงานอยู่ที่ที่ภูเก็ต ค่ะก็อยู่ที่นั่นประมาณหนึ่งปีครึ่ง
อ๋อ อื
ช่วงนั้นก็เลยแบบว่าถ้าจะเข้าโบสถ์ก็คือต้องเราที่พักของพนักงานที่เขาบริษัทจัดหาให้อ่ะจะอยู่
ม อืม
ใกล้สนามบินซึ่งอยู่ห่างจากตัวเมืองประมาณเกือบสี่สิบกิโลเมตร
อืม อือฮึ
มันไม่มีรถเมล์เนาะไม่มีขนส่งมวลชนเหมือนที่กรุงเทพ
ใช่ๆ ๆ ๆ ๆ
จะไปก็คือต้องขับรถไปเอง
อืม
แล้วขับรถไปต้องโอ้มันสี่สิบ สี่สิบกิโลแต่ว่า
อืม
มันก็ประมาณ
มันก็ไกลเหมือนกันนะคะพี่หนิง
เกือบใช่มันก็ไกลแล้วก็
อืม
เราก็ไม่คุ้นเคยนานๆจะเข้าเมืองทีอะไรอย่างเงี้ย
อือ ๆ ๆๆๆ ๆ
ก็ตอนหลังก็บอกไม่ไปก็ได้ไม่ไปโบสถ์ละ
อืม
ไม่ไปโบสถ์ละก็มีข้ออ้างสารพัดเนาะอันนี้อันนี้ไม่แนะนำนะคะสำหรับคนที่เป็นคริสเตียนแล้ว
อืม อืม ใช่ไหมคะ
จะมีข้ออ้างในการที่ไม่มาโบสถ์อันนี้คือเป็นสิ่งที่นอกจากจะไม่สมควรแล้วก็พระเจ้าไม่พอพระทัย
อือ ๆ อืมเอเมน
ค่ะ พอหลังจากนั้นแล้วก็ใช้ชีวิตหลุดไปอยู่กับชาวโลกเลยแต่เราไม่ทำอะไรที่เลอะเทอะเปื้อนเหมือนเขาแค่นั้นแต่ว่ามาโบสถ์ไม่มาอธิษฐานไม่อธิษฐานนมัสการพระเจ้าไม่ไม่นมัสการ
อืม อื อๆ อืม อืม ไม่ทำอืม
ค่ะแล้วก็ ทีนี้พอตอนหลังชีวิตก็อ่าก็แต่งงานเนาะแต่งงานกับ
อือ ๆ ๆ ๆ
อ่าผู้ที่ไม่เทียมแอก
ไม่เป็น
ใช่ผู้ที่แต่งงานกับผู้ไม่เชื่อ
อืม ๆไม่ได้เป็นคริสเตียนอืม ๆ
ก็ พ่อทัดทานนะแม่ก็ทัดทานแต่ว่าตอนหลังเขาก็เห็นเขาก็สงสารแล้วก็ยอมยอมในความที่เป็นลูก
อื อ ๆ ๆๆ อืม อืมอา ๆ ๆ ๆ
พ่อแม่ก็ต้องยอมแล้วก็บอกอ้าวก็บอกเขาว่ายังไงก็ต้องพาเขาไปโบสถ์แต่ก่อนที่จะแต่งงานอาจารย์นิรุตก็ส่งอาจารย์ปรีชาไปสอนพระคัมภีร์ให้
อืม ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ให้ให้มีรู้เรื่องราวของพระเยซูค่ะ
อือ ๆ ๆ
ก็อันนั้นระดับหนึ่งแล้วอาจารย์ก็ไปประกอบพิธีให้ที่บ้าน
โอ้ขอบคุณพระเจ้าอืม
ค่ะ ใช่แล้วก็ พอเราอยู่กับคนที่ไม่ได้มีความเชื่อในพระเจ้าไม่ได้มีความรักในพระเจ้าเหมือนเราอ่ะ
อือฮึ
การใช้ชีวิตก็จะแตกต่างและเป็นความแตกต่างระหว่างบุคคลสองบุคคลที่ที่เยอะมาก
อืม อืม อืม
จนตอนหลังก็ต้องต้องขออนุญาตนะคะว่าก็มีการหย่าร้างแต่ว่าสิ่งที่เราหย่าร้างไม่ได้เกิดจากคนสองคน
อืม อืม
แต่ว่าความประพฤติของเขาที่มากระทบกระเทือนกับพ่อแม่เราเราก็ต้องเลือกพ่อแม่ค่ะ
อืม อือ ๆ ๆ ๆ อืมโอ้โฮ สุดยอดค่ะ
ท้ายที่สุดก็เลือกพ่อแม่แล้วก็
อืม
ลาจากกันก็ดีก็
อืม
ทุกวันนี้ก็พูดคุยกันเหมือนพี่น้องเอ่อถามสารทุกข์สุขดิบอะไรกันค่ะ
อืมอือ ๆ ๆค่ะ อืม
แต่ทีนี้ไอ้จุดที่มันเปลี่ยนหักน่ะคือก่อนที่เราจะหย่าร้างอ่ะสิ่งที่ว่าพระเจ้าดึงกลับเข้ามายังไงก็คือ
อืม อืม
มีวันหนึ่งก็คือเป็นคนที่เอ่อเวลามีอาการเจ็บป่วยอะไรจะสังเกตอาการตัวเองตลอด
อืม
แล้วก็เริ่มเห็นว่ามันมีสิ่งที่ไม่ผิดไม่ปกติแน่ๆเกิดขึ้นก็คือ
ค่ะ
เอ่อในน้ำมูกกับในเสมหะของเรามันมีเลือดปน
อืม อ
ก็ไปืหาหมอคือหาหมออยู่แล้วหูคอจมูกนะหาหาเป็นประจำอยู่แล้วค่ะ
ม ค่ะ อืม
ก็เลยแต่แล้วก็ต้องไปหาหมอแล้วก็บอกเขาว่าเนี่ยมันมีเลือดปนนะ
อืม
หมอก็แบบเอ๊ะมันก็อาจจะเป็นแบบว่าเราไปล้วงแค่แกะเกามันก็อาจจะมีแผล
อือ ๆๆๆ
ทำให้เกิดอ่ามีเลือดปน
ๆ เลือดอืม
แต่เราก็บอกว่ามันไม่ปกติ
อืม
มันไม่ปกติเรารู้แล้วว่ามันไม่ใช่จากการล้วงแคะแกะเกาเพราะที่บ้านจะ
อืม อือๆ ๆ ไม่ทำอืมอือ
ไม่ไม่ให้ลูกทำ
ๆ
ก็จะไม่เคยทำทีนี้ก็เออเนี่ยค่ะก็เลยหมอก็เลยอันนี้เป็นโรงพยาบาลเอกชนเนาะเครื่องไม้เครื่องมือก็
อืม ค่ะ
ยังไม่ยังไม่เยอะยังไม่พร้อมเท่าไหร่เขาก็เลยแนะนำให้ไปโรงพยาบาลรัฐบาล
ค่ะ อือฮึ
ก็เป็นโรงพยาบาลที่รักษาอยู่มาทุกวันนี้ค่ะพอืไปถึงหมอเขาก็ส่งทำ
อ ม
ซี ที สแกน
อือ ๆ ๆ
เจอชิ้นเนื้อก็ส่งตรวจก็เป็นอยู่ในช่องจมูกก็ส่งตรวจแล้วก็โปะเชะผลชิ้นเนื้อออกมาก็แบบว่า
อ๋อ อะฮะ อา
คุณหมอพูดอย่างนี้เลยนะสมมติอันนี้คุณเพื่อนคือคือหนิงเนาะ
อืม อาๆ ค่ะ ๆ
คุณหมอก็มามองอืมเป็นมะเร็งแล้วสายตาที่เรามองกลับอ่ะตอนนี้นี่นี่เป็นหนิงนี่เป็นคุณหมอนี่ก็มองกลับค่ะเป็นมะเร็งตอนนั้นคืออึ้ง
อืม เออๆ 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 อ๋อ อือ ๆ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 
อึ้งแล้วก็โทรบอกพี่แหนพี่แหนผลตรวจออกแล้วนะเป็นมะเร็ง
อืม อืมอือ ๆ
ก็ บอก
ช็อกไหมคะ?
คืนนั้นทั้งคืนร้องไห้
อืม
ร้องไห้แล้วก็ถามพระเจ้า
อืม
แบบเป็นครั้งที่กลับมาอธิษฐานอย่างอย่างหนักหน่วงอีกครั้งแล้วก็ถามพระเจ้าว่าทำไมสิ่งอย่างนี้สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นกับเราทำไมล่ะพระเจ้าทอดทิ้งเราหรือ
อืมอือ ๆ ๆ ๆ มันเกิดขึ้นกับเรา <chuckles> อือ ๆ ๆ
แต่คำคำถามที่เราถามพระเจ้าก็สะท้อนมาหาเราว่า
อืมอืม
เราไม่ใช่หรือที่ละทิ้งพระเจ้าค่ะก็เลยพอคืนนั้นก็อ้าวเราบอกไม่บอกตัวเองไม่เป็นไร
เจ้านั่นแหละ <chuckles> อืมอืม อืม
เราเป็นลูกพระเจ้ายังไงเราได้เปรียบ
อือฮึ
พระเจ้าไม่มีวันที่จะให้เราต้องทนไม่ได้จากสิ่งที่มันเกิดขึ้นแต่พระเจ้าจะแบบประคองเราจะ
อาๆ ๆ อืม อืม
อุ้มชูเราก็เนี่ยก็เลยก็เข้าสู่ขั้นตอนการรักษา
อืม อืม
แล้วช่วงนั้นก็ที่ทำงานก็ดีมากค่ะก็คือมีการให้พักพักเพื่อรักษาตัว
ค่ะ อืม อืม โอ้
ค่ะ
สุดยอด
แล้วก็เงินเดือนอะไรก็รับปกติแต่สิ่งที่เราขาดไปก็คือเอ่อ
อืม
โอ ที เมื่อกี้เราเล่าจำนวนกันแล้วว่าโอที
อื มอาๆๆค่ะอืออืม
มันค่อนข้างเยอะ
ค่อนข้าง
ค่ะแล้วพอ โอ ที ไม่มาทีนี้หนี้สินมันก็ตามมาเพราะว่าบัตรเครดิต
อือๆ ๆ อือ ๆ
ที่เราเคยจ่ายอยู่ประจำประจำจ่ายตรงครบกำหนดเราก็เริ่มล่าช้าล่าช้าล่าช้า
อือ ๆ ๆอืม อืม ๆ ค่ะ
จน สามสี่ เดือนไม่สามารถหาเงินไปใช้ได้
อืม
แล้วเนี่ยพระเจ้าแสดงความยิ่งใหญ่คือนอกจากจะให้หนึ่งหายป่วย
อืม
รักษาให้หนึ่งหายป่วยแล้วก็ที่โบสถ์การอธิษฐานเผื่อเนอะที่ทุก
อืมอาๆใช่ ๆเออ
ทุกวันศุกร์อธิษฐานแม่ก็จะมาขอร้องพี่น้องว่าช่วยอธิษฐานเผื่อ
เออ ๆ ๆอืม อือๆ อืม
ค่ะก็เลย
อืม
แล้วเสร็จแล้วพอเรื่องหนี้สินเนี่ยเป็นหนี้บัตรเครดิตหนี้หนักๆเลย
อืม
รวมกันแล้วเอ่อเกือบล้านนะคะสองใบื
อ ม
แต่พระเจ้าช่วยให้เอ่อเราสามารถเจรจากับธนาคารได้ก็
อื อๆ ๆ
ลดหนี้มาเหลือในระดับที่เราสามารถชำระได้
อืม
อีกทั้งเขายังให้เวลาในการผ่อนผันในการชำระหนี้
ยืดออกไป อืม
ซึ่งเขาก็บอกว่าอืมบัตรเครดิตน่ะไม่เคยไม่เคยไม่เคย
ไม่เคยให้กับบุคคลแบบนี้อา
อนุโลมให้ใครขนาดนี้เพราะอ้างความเจ็บป่วยเพราะเราบอกเขาก็ถามพี่ถามจริงๆเถอะทำไมพี่ถึงไม่มีเงินชำระ
อือๆ ๆ อืม อืม
เราก็พูดกับเขาตรงๆนะว่า
อืม
พี่เป็นมะเร็ง
อือๆๆอือ
พี่เป็นมะเร็งค่ะแล้วก็รายได้พี่ก็เลยหดลดลงไปเนื่องจากพี่ไม่ได้ทำ
ๆ อืม อืม
โอ ที
อืม
เขาก็บอกว่าเออด้วยความที่เราเป็นคนจ่ายเงินอย่างซื่อตรงมาตลอดเขาก็เลยเดี๋ยวจะช่วยเจรจาให้แล้ววันนั้นพ่อบอกอธิษฐานลูกสิ่งเดียวที่ช่วยลูกได้อธิษฐาน
ตรงอา อืม อืม อืม
คือแนวโน้มมันมาดีแล้ว
ค่ะๆเออ
อธิษฐานกันสองคนพ่อลูก พอเขาโทรมาแบบพี่คำตอบสุดท้ายที่ต้องชำระนะ
อา
เหลือน้อยมากๆค่ะเหลือเหลือประมาณ
เออ
ธนาคารนี้ก็ประมาณ
เออ ๆ ๆๆเออๆ
สองสามแสนอันนี้ก็เหลือประมาณยังไม่ถึงสามแสนซึ่งจากยอดที่เกือบล้าน
เออ อืม ๆ อื้อฮือ ลด อันนี้ก็
ค่ะก็เรื่องหนี้สินก็เคลียร์
อะฮะ อะฮะ
เรียบร้อย
สุดยอด
ความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าของเราใช่
ก็ ใช่ไหม พระเจ้าของเรานี่ยิ่งใหญ่สุด ๆ เลยนะคะ อันนี้ก็เป็นข้อสุดท้ายแล้วค่ะพี่หนิง ก็คือ
ค่ะ
ต้องการให้พี่หนิงเนี่ยบอก แล้วก็ฝากข้อคิดให้กับพี่น้องทางบ้านนะคะว่า เอ่อ หรือก็เป็นคำหนุนใจให้กับพี่น้องว่า พระคำอะไรที่มันอยู่ในใจพี่หนิงอยู่เสมอเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็มีพระคัมภีร์มาฝากสองข้อนะคะเป็นเรื่องที่ที่อยู่กับเรามาตลอดก็คือในช่วงที่ระหว่างที่เรารู้สึกว่าเราทนทุกข์ใช่ไหมคะ
อือฮึ อือฮึ
ทนทุกข์ทรมานไม่ว่าจะเป็นจากโรคร้ายจากหนี้สิน
อือฮึ
พ่อพูดมาตลอดจงชื่นชมยินดีในทุกสถานการณ์ตอนนั้นยังไม่เข้าใจหรอก
อืม อืม อืม
จงชื่นชมยินดีทำไมฉันทุกข์จะตายอยู่แล้วทำไมฉันต้องมาชื่นชมยินดีแต่พอเหตุการณ์ทุกอย่างผ่านไปเข้าใจแล้วจงชื่นชมยินดีใน
อือ ๆ ๆ ๆๆ อืม อืม อืม
ทุกสถานการณ์คืออะไร
ค่ะ
ก็อยากจะฝากพี่น้องนะคะก็คือฝากข้อพระคัมภีร์ฟิลิปปีบทที่สี่ข้อสี่จงชื่นชมยินดีในองค์พระผู้เป็นเจ้าทุกเวลา
อืม
ข้าพเจ้าขอย้ำอีกครั้งว่าจงชื่นชมยินดีเถิด
อืมอาเมน
อันนี้ค่ะคือเป็นสิ่งที่ทำให้เราผ่านช่วงเวลาเหล่านั้นได้แม้เราจะทุกข์จะสุขจะทรมานจะเจ็บปวดพระคัมภีร์ข้อนี้
ค่ะ ก็คือ
ชูใจเรา
ชื่นชมยินดีใช่ไหมคะ
ใช่หนุนจิตชูใจเรา
ค่ะ
ส่วนการที่เราจะเจ็บป่วยมาตั้งแต่เด็กมาจนโตแล้วก็มีเหตุวิกฤต
อืมอืม อืม ค่ะ
คุณเพื่อนเอ่อคุณเพื่อนจำได้ไหมคะที่แม่ต้องโทรมา
อาใช่ๆ
ใช่มีเหตุวิกฤตครั้งนั้นก็คือ
ๆเออได้ๆๆ ที่ป่วยเออ
เขาใกล้พระเจ้าที่สุดแล้วก็คือเห็นพระเยซู
ๆ เออๆโอ้ขอบคุณพระเจ้าอืม
แล้วคุณหมอก็บอกให้แม่ทำใจแล้ว
อือ ๆ ๆ
แต่เราก็ด้วยคำอธิษฐานเนาะคือแบบปุ๊บ
ใช่ไหมคะก็ผ่านไปได้
เหมือนคนปกติในเวลารวดเร็วจากคนที่มีอาการชักไม่รับรู้
อืม ค่ะ อะฮะ
เอ่อแล้วก็ร่างกายไม่มีเรี่ยวแรงเลยแขนขาเนี่ยขยับไม่ได้เดินไม่ได้อ่อนเปลี้ยเพลียแรง
อืม อืม อืม
แล้วก็เนี่ยค่ะพระคัมภีร์ข้อหนึ่งที่จะฝากนะคะ
อืม ค่ะ
สำหรับพี่น้องนะคะที่ไม่ว่าคุณจะประสบปัญหาใดอยู่ไม่ว่าจะเป็นปัญหาการเงินปัญหาความรักปัญหาครอบครัวปัญหาเกี่ยวกับโรคภัยโรคร้ายตางๆก็
อืม อืม อื่มค่ะ
ฝากพระคัมภีร์ข้อนี้นะคะฟิลิปปีบทที่สี่ข้อสิบสาม
อืม
ข้าพเจ้าผจญทุกสิ่งได้โดยพระองค์ผู้เสริมกำลังข้าพเจ้า
อืม
แล้วก็พระคัมภีร์ทั้งสองข้อนี้เป็นจริงในชีวิตหนิงค่ะแล้วก็อยากให้พี่น้องทุกคนที่จะใช้เวลาติดสนิทกับพระเจ้ามากๆเพื่อที่เราจะอยู่ห่างไกลมารซาตานและเราจะไม่หลงเจิ่นไปจากทางของพระเจ้าค่ะ
อืม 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 เห็นไหมคะ เป็นทั้ง เอ่อ พี่หนิงเล่าประสบการณ์ที่ห่างหายจากพระเจ้าแล้วก็กลับมาสู่พระเจ้าได้อย่างไรนะคะ
<chuckles> ใช่ ค่ะ
แล้วก็มีข้อพระคัมภีร์ที่ดีๆที่ใช้ในชีวิตประจำวันฝากให้กับพวกเราด้วยนะคะ ก็ต้องขอบคุณพี่หนิงมากๆนะคะ
ค่ะ
ที่มาเล่าประสบการณ์ดีๆให้กับน้องๆทางบ้านฟังนะคะ
ค่ะ
ก็คราวหน้าคงจะมีภาคสองและภาคสามอีกนะคะ หรือไม่ก็อาจจะเป็นพี่บรรเจิดหรือคุณแม่หวานใจของเรานะคะ ที่จะมาเป็นพยานให้กับเราอีกนะคะ
ค่ะ
เอ่อก็
ยินดีค่ะ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
<chuckles>
ขอเชิญรับฟัง เอ่อ พระวจนะในช่วงต่อไปได้เลยนะคะ ค่ะ พระเจ้าอวยพรค่ะ